ถ้าบ่มีสมาธิจิตบ่มีสมาธิจิต เฮ็ดหยังทำหยังมันยุ่งมันยากไปหมดเด้ เฮ็ดหยังทำหยังมันยุ่งมันยาก แผดมันเผาหน้ายุหน้ายุ่งหน้าบูดหน้าเบี้ยวหน้าบึ้งหน้าตึง ฝึกสติเข้ามาเฮ็ดหยังมันก็แจ่มแจ้งเลยเด้ งานที่ตัวเองทำ ถูกต้องและแม่นยำ งานที่ออกมาก็มีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพ ในงานงานที่ตัวเองทำมีประสิทธิภาพ งานที่ทำก็ออกมาดี ตัวเองก็ได้ ชื่นชมยินดีปรีดาในสิ่งที่ตนทำ อันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นมาด้วยดีก็มีคุณมีค่าอยู่ในตัว อันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีก็มีคุณมีค่าอยู่ในตัว อันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีมีคุณมีค่าอยู่ในตัว ทีนี้จิตของเราก็เราก็สั่งสม สั่งสมหรือว่าอบรมตน แปลแต่อารมณ์ดีๆ อารมณ์คืออาหารบัดนี้ ระลึกนึกตรงไหนคิดไปทางไหนมีแต่ช่องมีแต่ทางมีแต่ บรรทัดฐานที่รื่นเริงมีแต่บรรทัดฐานที่ บันเทิงเบิกบานเพราะเราสั่งสมเนี่ยสั่งสมแต่อารมณ์ดีๆ อารมณ์ที่ไม่ดีเราไม่ทำอยู่แล้วเราก็เลยเห็นในตัวจิตของเฮานี่ กุศลธรรมะอกุศลธรรมะทำไฟดำก็ทำไฟขาว จิตเฮาเลยมีสองเจ้า มีเจ้าดำกับเจ้าขาว เฮ็ดจังใดเฮาสิบ่ไปแช่อยู่ในเจ้าดำ เฮ็ดจังใด เฮาสิบ่ไปหลงในเจ้าขาว รู้ดำเนี่ยรู้ดำรู้ขาวไอ้มันหลงดำหลงขาว หลงหักหลงซังสินะประมาณ หลงรักหลงชังหลงอารมณ์อยู่ในตัวจิตของเราเนี่ยหลงรักแล้วก็หลงชัง เราไม่ได้รู้เลยเราไม่ได้รู้อารมณ์เข้ามา อันนี้ฝึกเข้ามาให้มันรู้อารมณ์ เราจะได้ทำจิตให้เป็นกลางได้ถ้านั้นทำจิตไม่เป็นกลางเนี่ย ถ้าเราทำจิตไม่ได้ทำจิตให้เป็นกลาง ผู้ใดทำ จิตให้เป็นกลางได้ผู้นั้นจะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงทุกข์ทั้งปวงเลย เราก็เริ่มเริ่มฝึกจิตฝึกใจให้เป็นความเป็นกลางตั้งแต่ สิ่งสิ่งเล็กๆน้อยๆสิ่งหยาบๆสิ่งปานกลางสิ่งละเอียดนะความหมาย มันก็ต้องได้ฝึกให้มันเป็นปานกลาง ฝึกจิตให้ปานกลางเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นอารมณ์เป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นอารมณ์ ความหมาย ขณะเดียวกันเป็นผู้รู้เป็นผู้เห็นมันก็เลยเสวยอารมณ์อย่างนั้น มันได้ได้เสพได้เสวยอารมณ์นั้นๆอารมณ์นั้นๆอารมณ์ความเป็นกลาง เราละอารมณ์ที่ ฝ่ายดำเราละแล้วก็รู้ขึ้นมารู้ขึ้นมาพากันฝึกสติ ฝึกสมาธิฝึกปัญญาเข้ามารักษาจิตเจ้าของ เมื่อมีสติมีสมาธิมีปัญญารักษาจิตเจ้าของ มันก็รื่นเริงอยู่ในตัวจิตเท่านั้นละเป็นความรื่นเริงเป็นความบันเทิงเป็นความเบิกบาน เอิบอิ่มอบอุ่นชุ่มชื้นชุ่มเย็นเป็นสุขอยู่ในตัวจิตของเราเอง